สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านเลยนะครับ จาก EP ที่แล้วนะครับ ที่ผมได้นำข้อมูลเกี่ยวกับประชากรจังหวัดไหนที่มีรายได้น้อยที่สุดมาให้เพื่อนๆได้ทราบกันนะครับ วันนี้นะครับก็ถึงคิวของจังหวัดที่มีรายได้มากที่สุดนะครับในประเทศไทยนะครับ เฉลี่ยประชากรต่อเดือนนะครับ และเช่นเคยครับ ข้อมูลที่ผมได้มานะครับ ได้มาจากสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติครับ พ.ศ. 2563 นะครับ ที่เขาได้สำรวจไว้นะครับ ผมจะนำ10 อันดับแรกนะครับ มาให้เพื่อนๆได้ทราบกันนะครับ เรามาเริ่มกันที่อันดับที่ 10 เลยนะครับ อันดับที่ 10 นะครับ จังหวัดสระบุรีครับ มีรายได้อยู่ที่ 27,068 บาทต่อคนต่อเดือนนะครับ อันดับที่ 9 นะครับ จังหวัดสมุทรปราการครับ มีรายได้อยู่ที่ 30,554 บาทนะครับ อันดับที่ 8 นะครับ จังหวัดสมุทรสาครนะครับ มีรายได้อยู่ที่ 32,485 บาทนะครับ อันดับที่ 7 ครับ จังหวัดภูเก็ตครับ มีรายได้อยู่ที่ 33,628 บาทครับ เป็นเมืองท่องเที่ยวครับ จังหวัดนี้ครับ ทะเลสวยงามมาก ต่อไปครับ อันดับที่ 6 นะครับ จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ มีรายได้อยู่ที่ 37,913 บาทนะครับ อันดับที่ 5 ครับ จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ มีรายได้อยู่ที่ 39,128 บาทครับ อันดับที่ 4 ครับ จังหวัดปราจีนบุรีครับ มีรายได้อยู่ที่ 42,816 บาทครับ อันดับที่ 3 นะครับ จังหวัดชลบุรีครับ มีรายได้อยู่ที่ 47,233 บาทนะครับ อันดับที่ 2 นะครับ จังหวัดกรุงเทพมหานครของเรานี่เองครับ เมืองหลวงของเรานะครับ มีรายได้อยู่ที่ 50,368 บาทครับ และอันดับที่ 1 ของเรานะครับ จังหวัดระยองครับ มีรายได้เฉลี่ยอยู่ที่ 88,954 บาทนะครับ ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับ 10 อันดับจังหวัดที่มีประชากรมีรายได้เยอะที่สุดนะครับ 10 อันดับแรกนะครับ เพื่อนๆสังเกตไหมครับว่าจังหวัดที่ติดอันดับรายได้เยอะเนี่ยครับ ส่วนมากนะครับจะมีโรงงานอุตสาหกรรมขนาดใหญ่อยู่ในพื้นที่นะครับ คอยขับเคลื่อนเศรษฐกิจนะครับ มูลค่าการผลิตเยอะและก็ลงทุนเยอะนะครับทำให้มีค่าแรงเยอะตามไปด้วยนะครับ เพื่อนๆครับ สำหรับคลิปนี้นะครับต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติปี 2563 นะครับ และที่ขาดไม่ได้เลยคือขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมและติดตามนะครับ สำหรับคลิปต่อไปนะครับ ผมจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวไหน หรือว่าจะนำความรู้สาระดีๆ อะไรมาให้เพื่อนๆได้ทราบกัน อย่าลืมติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ